โคตรโลอ่ะ
One enemy remaining.
โอเค
มี ใช่เก็บกล่องตัว F อะไรถูกแล้ว
แต่นั่นเดี๋ยวก็บอยอาร์มก่อน
เออมันเก็บของตัว F เห็นปะ
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้มันยังวางได้อยู่เลยเอ้ยก็ใช่
เก็บของตัว F ไง
ก็เก็บความตัว F นะไม่ไงเอ้า
กด shift ที่วิ่ง
เดินในตัด
เกมเดียวกันไม่อร้อง
ไปกล้าไปคิวมันให้หมด
ยิงตามดีสุดแล้วตอนเนี้ยเป็นเล็กนะกูกระตุกในสัตว์
ไปได้สวย
อย่างนั้นนะ
ซ้ายสุดซ้าย
เอาละแต่ทับก็โดนยิงตายเลย
ไปเปล่าน้อง
อยู่นี่เลย
ก็อยู่ลบลบลบเต็มเลย
เออมีลบไปท็อป
One enemy remaining.
สวยท็อปไอ้เหี้ยแม่งมันทะลุสโมกมาอยู่ลบไปท็อปลบลบลบหน้าลบ
ตาย
สวยสวยจบ
ตายเหี้ย
ที่สอดอะไรโอ้เตะเลย
ตีบับ
Reloading. Enemy spotted
แล้วหนึ่งอยู่ลบอยู่ลบ
ลบลบ
สองลบสองลบสอง
นะ
Here. Hawk out.
บายแล้ว
ขวาล่างขวาล่าง
Cutting their vision.
ขวาล่าง
ขวาล่างขวาล่างบนบนบนตัว เล่นไปล็อกบนรถอยู่
ไอ้ลูกซองสวยหน้าบนตัวนึง
ข้างบนมีตัวนะ
มาจากกูเรา
เฮียกูโดนอีกแล้วทำยัดลูกซองไว้เฮียกล้าตายลูกซอง
ไป
สกายลูกน้องสกายใส่
เอ้ย
ข้างบนหรือข้างล่างวะ
ไอพีมึงใช้เพื่อนดิเออมึงแหละ
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วอ่ะมัน
ล่างล่าง
อยู่ไหน
กูไม่รู้ว่ากูมีสเปกเตอร์แล้วแกไอสัตว์เอ้ยเสียดายฮิวอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งหลอยกู
แล้วคือสวยดิ
เอาสวย
ฟ้าเรียกเราเถอะไร
ลัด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 
เอ้ยนี่มานะ
ตามเข้าไป
ไอ
สวย
Here.
เดี๋ยวโอ้โหเกินไป
One enemy remaining.
ดรอปเหมือนจะมีนะ
ดรอปหรือเปล่า
ดับดับปะ
เออจะดรอปนะ
ดอก
อะไรนะ
ดอกกูยังชอบเลย
เหมือนจะเฉยๆไม่ได้บอกว่า
โอ้ย
50สกาย50สกาย
แล้วกูหลบ
ไปเฉียบ
And I'm still hungry.
โอ้
จับ
เต็มหน้าเลยครับพี่
ก็เชื่อทั้งตัวนึงอ่ะน้อง
เออ เฮ้ยมันวับเข้าสมอง วับเข้าสมอง
มาแต่สมองเปล่า
เอาสโมกไหมล่ะ
Reloading.
ฟิกนิวอีกแล้ว
เหี้ยแล้วแม่งวงแถบยังใหญ่ไอ้สัตว์ วงแถบใหญ่ไป
ก็บอกแล้วแถบ
ดู
คุมหมด
ลบตัวครับลบตัวลบตัวลบตัว
มันเหมือนเอาสองแถบมารวมกัน
สองอันมารวมกันอ่ะเออ
เออ
เชื่อกูเลย
ใช้ได้อันเดียว
ซ้ายตัว
Still in sight. Cutting their vision.
ซ้ายซ้ายตัวก็ นี่
มาแฟนนี่ไอ้เหี้ย เอ้า เฮ้ย ไอ้
แผ่นไหลพวกกูไหลเข้ามาหมด
One enemy remaining.
กูขอได้เปล่าตัวนึง
ลบ
50 50
เอาเกือบ
ไม่โดนหัวเฮ้ยเกิน
ยิงยากชิบหาย
แค่แบบอยากเล่น Headhunter หน่อยไม่ได้
You want to play? Let's play.
แบบที่ไม่รู้ว่าจะ ต้องออกแบบกับไรแบบรถกามมาไง
อยากจมเรือว่ะอยากจม
ตอนน้องชวนไม่เล่นไง
แบบอยากจมเรือ ตีอยากตี
เชื่อโดนบายเหรอเนี่ย
Sight.
Cutting their vision.
อยู่ไหนไหน
เข้ามา
อยู่ซีที
โอเค ลบตัวลบตัวกูกำลังไหลค่ะ
ข้างในสอง
ไอ้เหี้ยแม่งกูกระตุกว่ะ
ไอ้บอกเพื่อนมึงเดินเข้ามาดิอีฟ
พีแทนเลยแทนเลย
ยิงเข้า
ใจเย็นดีเฮีย
Spike planted.
อยู่ข้างในแล้วสองตัวเลย
Hawk out. Blinded.
ตัดโดนสองตัวนะ
โอ้ยกูกระตุกเนี่ยเวลายิงสู้อ่ะ
โอเคแปดกู เฮียยังชอบว่ะ
ลบครับลบตัวลบตัว
เฮียเอ้ย114ไอ้ หุ่นยนต์อะ
One enemy remaining.
ลบ
Was that their best? How embarrassing.
ไม่โดน
ไม่เป็นไรเราตัด
บายไปที่บายไปก่อนดิ
โอ้
ไม่ยิงไม่ติดได้ไงวะน่ะ
กูว่าเห็นอะไรม่วง
หน้าก็ง่วงแล้ว
โอ้
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โคตรแม่น
ยังไม่ทันลงพื้นเลย
ไปเลยไปเลย
ตาย
เก็บไปแล้ว
มังกร แข็ง
ทื่อไอ้เหี้ยมังกร มังกรหินเลยแบบ
I've got your trail.
เล่นแล่นหนึ่งดาว
มันเปิดอันติซะด้วย
มันเปิดตีแล้ว
เดี๋ยวคุณมาแล้ว คุย
ตายก่อน
เต็มตัว
ซ้าย
Last player standing.
โดนหัว ไม่โดนหัว
เรียบร้อย
ปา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 ไป
โคตรโลอ่ะเออ
เออ
สวยเฮ้ยเกิน ซ้าย
โอพีตาย
ใช่ไหม
เล่นเลย
ซ้าย
One enemy remaining.
ไม่โดน
โอเค
ยิงไม่โดน
จบแล้วนายกิจ
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอไม่ทันเปล่า
1.05
เหี้ยหรือช็อตแบบเมื่อกี้นะ
สวยไปเลย
พร้อมเล่นยัง
Hawk out.
สเปรย์ไป ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
โอ้ทุกรอบเลย
อย่าเปิดประตูไม่ต้อง บนบนบน
Cutting their vision.
สวยครับ มามาแพ้แล้วจะแพ้แล้วนะ
โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
138 CT PO
กูตายแน่เลยวะกูเกลียดมากเลย
ไปเม็ดเดียว
คิวไม่เจียวพอ
รอเลยไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
อยู่บ้านมันตัวนี้
มาก่อน
เชียนี่
โอ้ อะไรอ่ะ
มาสมองนี่ทำไมวะ
โอ้ง่ายเกิน
Feeling sight.
ใคร mark อะไรตรงนี้ฮัลโหลไม่มี
ไม่มี
mark ทำไม
ไอ้ที่มันไม่เข้าเลยเหรอ
mark ไปงั้นแหละ เวทกล้าตายนะ
อ๋อ
Spike down B.
ไอ้อีดัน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 กูไป
มันเหลือได้ได้ได้
Let's go let's go ไป let's go
Still in sight. One enemy remaining.
สวยสวยซ้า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 ยหลังนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ้าวเอาให้สวยสวย
The
ยีดีเกิน บีแม่งยังก่อย แต่อร่อยแน่บอกแค่นี้แหละ
โอ้อร่อยแน่เลยอ่ะ
จริง
ฝั่งเขาอ่ะไอ้ที่อร่อยเลย
I've got your trail.
โห มันอันตีเดอร์สู
ครับ
แล้วมึงจะสโมองเหรอพ่อ
เกินไปได้บางที
ว้าวโอ้โหเยอะเยอะมากโอ้ยเหี้ยมัน
เจ็บมากนะ
แอบไม่เดียวเลยด้านล่าง
One enemy remaining.
อีกตัวนึง
Spike down B.
Enemy B. Too far.
สวยไปแล้วน้องวิ่ง
กูควรเปลี่ยนปืนใหม่
ไอ้เหี้ย
Defenders win.
ไอ้บิวทำอะไรมึงทำอะไรเมื่อกี้อะ
ไม่มีทำเหี้ยอะไรยิบ
กูอยากจะเยอะปืน
อะไรนะ